หลบลูกนี้ลุยครับ เป็นการเอ้าตัวต่อตัวครับยิงลูกนี้
อ้าว
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
นี่ความสามารถเฉพาะตัวของเจสซี่ลินการ์ด
โอ้โห
จากกลางสนามครับ โอ้โห ไปคนเดียวเลยครับ <laughs> ดูนะครับ หลอกดึงจังหวะได้สวยผ่านมา สองสามสี่คนครับ
อืม
แล้วแปรครับ คนที่ห้าเป็นชไมเคิล กบมาเนี่ยครับ ใช้เท้าพยายามสกัดนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับโดน
โดนเท้านิดหนึ่งนะครับโดน
ครับ
แต่บอลไม่เปลี่ยนทางหนีกรอบประตูนะครับ
โอ้โห นี่ครับโอ้ <laughs> มาแล้วครับ
เอ้าหลบไปไหนครับโอ้คาดิเข้าพรวดเอาครับมูซ่าไปด้วยความเร็วแล้วให้วาดี้อื้อหือเฟไลนี่เอ้าเบาเบาแล้วครับเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยอื้อหือ เบาเหลือเกินครับโอ้โห มาเราไป
เขาเขาลากขึ้นมา
ครับ มีเร็วนะครับเห็นเห็นเลยครับมีความเร็วครับมูซ่า
เขาจี้นะเขาจี้ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยซึ่งแมนยูไม่มี
ครับ
เนี่ยดูเวลาเขาเนี่ยเขาไปเลยนะฮะ
นี่ครับ เราไป
พามาเลยฮะ
ครับ
นะครับ มี speed ต้นเนี่ย เสร็จบอดี้หมดฮะ
เฟเรนี่นะครับพลาดครับ
อืมจริงๆคืออ่านดีแล้วมาดักได้แล้วนะครับฟิไลนี่ ดูครับ เนี่ยคืน
นี่อ่านไว้ด้วยนะครับวาดี้
คือ ปล่อยให้โอ้แล้วมันบอลติด <laughs> ติดน้ำด้วยนะครับเนี่ยคือมีรถน้ำนะครับ ช่วงพักครึ่งยิ่งปล่อยให้ไบยี่เล่นก็ได้นะครับว่าหันหน้าเข้าหาบอลนะครับสักครู่
ใช่
อ่าเกรครับตามไปดักแล้วขึ้นย้อนเรียบร้อยไหมครับนั่นแหละครับโอ้โห
โอ้โหทีเด็ดเลยครับ
มาดูทิศทางบอลไปนี่ไม่แรงแต่ว่าย้อนกลับไป
โอ้โห ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
<laughs> ขึ้นมงย้อนเสาแรก
ปล่อยให้เปิดเข้ามานี่เป้าหมายนี่ครับชัดเจนที่ มูรินโญ่แล้วก็แมนยูต้องการนะครับ กองหน้าตัวเป้าโอ้โห อ่า
ส่งชนาเดลินมาอีกคนนึงนะครับ
โอ้โห วาเลนเซียโยกอยู่นะครับนี่ครับโยกยึกยักยึกยักแล้วเปิดเข้ามา ล้ำหน้านะครับมอร์แกน มอร์แกนกระโดดไม่ถึงนะครับ มองไม่แรงแต่ว่าทิศทางครับ
แต่ทิศทางดีมากครับ
มัน
ชนเสาแล้วเข้าไปเลยครับ
น้ำหนักและทิศทางจริงๆครับตรงนี้น้ำหนักส่วนสูง
ครับ
เห็นบอลเข้าต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โรเบิร์ตฮูส <laughs> และช่วงท้ายแล้วด้วยช่วงท้ายเกมแล้วด้วย
ครับ ปีที่แล้วก็เขาก็คุมทีมเชลซีเล่น